พระนครศรีอยุธยาดินแดนแห่งบรรพบุรุษที่เคยเสียเลือดเสียเนื้อมาเหรียญพรพระพรหมก็คือการสำนึกรู้คุณของบรรพบุรุษ Soft Power อีกอย่างหนึ่งครับเป็นอัตลักษณ์ของเราพระเครื่องนี้ไปให้วินดีเซลหรือดอนนี่เยนที่ประเทศจีนหรือแม้กระทั่งแจ็คสันหวัง
ขนลุกทั้งงาน จาพนมขับเสภา สักการะครูบาเทวดาในงานพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษก เคลลี่ ริวท็อป ร่วมเป็นสะพานบุญ ซุปตาร์นักบู๊ระดับฮอลลีวูด โทนี่จา หรือจาพนมยีรัมย์ กับโปรเจกต์อภิมหามงคล ในฐานะประธานจัดสร้างวัตถุมงคลพรพระพรหม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้จัดงานพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกนำฤกษ์ครั้งยิ่งใหญ่ โดยมีเหล่าพระเอกสายบุญนำทีมโดย เคลลี่ ธนพัฒน์ ริววชิรวิชญ์ และท็อปจรณ มาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมเป็นสะพานบุญ เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดสร้างสมทบทุนในการพัฒนาวัดนิเวศวัฒนาราม บ้านโคกสูง ตำบลบันไดจังหวัดสุรินทร์ โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นณประรำพิธีวัดขนอนตำบลหนองน้ำส้มอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยไฮไลท์ของงานคือการขับเสภาประกอบการแสดงนาฏยุทธไทย โดยจาพนมเพื่อเป็นการถวายความเคารพสักการะแด่ครูบาอาจารย์และเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำเอาทุกคนที่มาร่วมงานพิธีขนลุกสัมผัสถึงศรัทธาอันแรงกล้าค่ะ
ตั้งใจทำครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับพรพระพรหมหนึ่งหกแปด อยากทำให้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือก่อนที่จะเริ่มนะฮะเริ่มต้นก็คือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดคือคือความศรัทธานะครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนนะฮะไปถ่ายหนังที่เรื่อง Detective Chinatown นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไหว้นะฮะพระพรหมนะครับ แล้วก็มีพระแม่กวนอิมซึ่งวันนี้ถือว่าครบรอบหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วครับเป็นหนึ่งปีแล้วครับสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผมกลับมาจากเมืองจีนนะครับนับได้สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็ไปไหว้มีองค์พระพรหมอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็ขอขอพรพระพรหมที่นู่นนะครับให้งานประสบผลสำเร็จแล้วก็ให้โควิดหายไป
ครับขณะนี้ สิบสองนาฬิกาครับ ครับขณะนี้สิบสองนาฬิกาขออนุโมทนาต้อนรับคณะเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติซึ่งได้กรุณาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นะครับจนวันนี้เราได้กลับมาแล้วก็มา สร้างพระนะครับซึ่งเป็นพระพรหมนะครับรุ่นพรพระพรหมหนึ่งหกแปด
กำหนดการในช่วงสิบสองนาฬิกาจากนี้ไปนะครับจะเป็นการนะครับ
แล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ ร้อย สามร้อยหกสิบห้าวันพอดีครับทั้งคนจีนแล้วก็มาเลเซียไต้หวัน
แล้วก็ต่อด้วยการแสดง
สิงคโปร์ครับก็มามาหมดเลยครับก็ก็รู้สึก
นาฏยุทธ นาฏยุทธไทย
ประทับใจ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับก็ผมครั้งแรกในชีวิตด้วยครับที่ได้ได้มาทำสิ่งนี้ครับถือว่าเป็น
นะและชุดที่สามจะเป็นคีตะมวยไทยนะครับ ก็จะมีการแสดงในช่วง
วัตถุมงคลที่
สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปถึงประมาณสิบสามนาฬิกานะครับ
ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับเพราะว่าหนึ่งคือ เรา
และพิธีการก็จะเข้าสู่กำหนดการตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกา
อย่างที่เห็นนะครับคือตั้งใจทำแล้วก็ ระลึกถึงคุณของแผ่นดินทำไมถึงมาสร้างที่นี่ใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งวัดขนอนเป็น
ซึ่งจะเป็นพิธีพุทธาภิเษก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือเป็นดินแดนแห่งบรรพบุรุษของเรานะครับที่เคยเสียเลือดเสียเนื้อมามิฉะนั้นนะครับเหรียญพรพระพรหมก็คือการสำนึกรู้คุณของท่านนะครับของบรรพบุรุษครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับครับก็หลวงพี่น้ำฝนก็ได้มาช่วยครับมาช่วยตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับว่ามาตั้งฮะ organize ทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพี่น้ำฝนเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับเพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ได้ไปกราบครูบาอาจารย์ แต่วันนี้นะฮะได้ทำพรพระพรหมรุ่นหนึ่งหกแปดก็ได้มีโอกาสได้ไปนิมนต์นะครับไปนิมนต์พระเกจิครูบาอาจารย์หลายๆท่านหลายๆรูปนะครับทั่วเมืองไทยนะครับก็ครับก็อย่างที่เห็นวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะมีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เข้มขลังนะครับแล้วก็ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะครับโดยที่วัดขนอนแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสายพรหมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เฮงไพรวันนะครับก็เป็นสายหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับทำไมถึงสายสายนี้ทำไมผมเลือกตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือเป็นสายที่อาจารย์เฮงก็คือสายกระบี่กระบองมวยไทยกระบี่กระบองซึ่งเป็นสายมวยของผมด้วยครับนั่นก็คือมวยไทยและกระบี่กระบองก็จะมีท่าร่ายรำการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นท่าเทพท่าพนมเทพ ท่าปฐมเทพพนมพรหมสี่หน้านะครับซึ่งมีซึ่งมีอยู่ในสายวิชาและทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบผลสำเร็จและได้กลับมาตอบแทนบุญคุณ แผ่นดินตอบแทนบุญคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นเป็น Soft Power อีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเป็นเป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยไปต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับก็จะนำพระเครื่องนี้ไปให้ นักแสดงไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลหรือดอนนี่เยนที่ประเทศจีนหรือแม้กระทั่ง เครื่องรางของขลังนี่ไปแจกนะครับแล้วก็ไปให้กับ คนในกองถ่ายนะครับทีมงานในกองถ่ายทุกคนก็จะรู้นะครับแม้กระทั่งใน character ของผมนะครับไปต่างประเทศเนี่ย Detective Chinatown ผมก็ต้องแขวนพระครับมีพระแล้วก็มีเครื่องรางของขลังซึ่งซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ของเรามิฉะนั้นผมผมคิดว่าผมทำตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราศรัทธาเราเกิดจากความศรัทธาเราเกิดจากความเชื่อมั่นแล้วสิ่งตรงนี้มันก็จะเป็นพลังให้เราและผมก็เลยได้มากลับมาทำที่นี่ครับและวันนี้เป็นวันดีมากครับที่ตรงที่ผมกลับมาคือหนึ่งปีพอดีครับที่ผมไปขอที่ พระพรหมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมที่ประเทศจีนนะครับเชื่อมโยงกันนะครับไทยจีนวันนี้คนจีนก็เลยมามามากมายเลยครับวันนี้มามากมายมาร่วมกันในพิธีถือว่าเป็นพิธีอันเป็นมงคลนะครับใครที่มาร่วมก็ถือว่าได้รับพิธีได้รับความเป็นสิริมงคลอันดีครับผมวันนี้สิ่งที่อยากบอกก็คือหนึ่งก็คือ อวิชชานะครับคือพระปฐมเทพนมพรหมสีหน้าเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยนะครับคนไทยของเราเนี่ยมาช้านานมิฉะนั้นแล้วการที่นำ การแสดงมา เพื่อเป็นการถ่ายทอดและรำลึกถึงคุณของท่านคุณของครูบาอาจารย์นั่นคือมวยคาดเชือกมวยไทยกระบี่กระบองแล้วก็โขนนาฏยุทธนาฏศิลป์นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดแสดงเรื่อง พรหมนพ พรหม พระพรหมนะครับเกี่ยวกับพระพรหมนะครับการกำเนิดของพระพรหมครับวันนี้ก็มีทั้งกระบี่กระบองมีทั้งโขนนะครับให้รับชมกันครับ ให้กับแจ็คสันหวังใช่ครับใช่ครับก็เป็นเป็นเออไปไหนละ <laughs> ทีนี้ครับ ก็เป็นอ่าใช่ครับ
ยกขึ้นหน่อยครับ เป็นเหรียญรุ่นอะไรยังไงครับ
ก็นี่ก็คือก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ มีการถ่ายทอดแม่ไม้มวยไทยออกไปก็คือท่าไหว้ครูก็คือพรหมสีหน้า ก็เป็นพรหมสีหน้าครับก็จะมีหน้าพรหมหน้าพรหมทั้งสี่นะครับก็เป็นเหรียญกลมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการเป็นอุดมวลสารนะครับก็ได้พูดคุยกับน้อง ก็คือต้องขอบคุณต้องขอบคุณน้องครับที่ ทำให้ประเทศไทยมีสีสันแล้วก็ทำให้แฟนๆคนไทยนะครับ มีความสุขสร้างแรงความสุขให้กับคนไทยนะฮะ ที่เป็นแฟนๆแจ็คสันหวังนะครับผมก็วันนั้นไปขอบคุณน้องเขาแล้วก็ และดีใจมากเลยที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็พอเจอเราแล้วก็บอกก็ชอบดูหนังแอคชั่นชอบหนังแอคชั่นด้วยแล้วก็เขาก็โชว์คลิปที่เป็น ตีลังกาที่เป็น trick นะครับ martial art trick นะฮะให้ให้ดูแบบโอ้โหน่าจะมาเล่นหนังแอคชั่นนะอ่าอ่าก็ก็ก็มีการทาบทามฮะถ้า ต้องต้องรอดูครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่า
เขาก็เป็นแฟนคลับเราด้วยใช่ไหมครับพี่จาพนมมีสอนทงสอนท่า
ครับ ครับผม ครับก็มีท่าอ่าที่เราสอนท่าก็คือท่าท่าช้าง
อันนี้เขาให้เราสอนหรือยังไงคะ
<laughs> ท่าช้าง เป็นการแนะนำท่าช้างครับแต่ว่าน้องเขาไม่รู้อะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าอ่าบอกเป็นท่าไล่ลำอะนะท่าท่าไล่ลำอ่าช้างสะบัดหญ้าช้างสะบัดงวงก็หงายขึ้นเนี่ยที่จริงอ่ะมวยไทยมันมีอ่ามันมีครบเครื่องครับทั้งอ่อนทั้งแข็งนะครับอ่อนนอกแข็งในนะฮะครบเครื่องนะฮะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยอ่าคุณจะเห็นความดุดันแต่ข้างในเนี่ยเราปล่อยออกมาก็มีความอ่อนหวานได้อ่า love นะบอกถ้าบอกว่าช้างกูอยู่ไหนเราบอกช้างกูอยู่ไหน เราก็ตอบได้เลยทีนี้ช้างกูอยู่นี่ นี่ฮะอารมณ์นี้ครับก็ประมาณนี้
ท่าทางคุณพี่แจ็คเขาเป็นยังไงบ้างครับ ได้ไหมครับ
ได้ได้ครับโอ้โหน้องเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของการเต้นในเรื่องของไหนมันมันก็เป็น basic ที่มันมามาด้วยกันนะฮะแล้วก็เขา ยังเห็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นการเต้นทั้งร้องทั้งเต้นนะฮะมันต้องใช้กำลังมันต้องใช้สมาธิมันต้องใช้พลังงานอย่างมากนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วไปทำมาทำได้มันต้องมีการฝึกฝนต้องมีครูบาอาจารย์ครับเชื่อว่าเขามีครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันสิ่งที่เขาห้อยมาก็เป็นเครื่องรางเหมือนกันนะฮะสิ่งที่เขาห้อยมาเราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรอ๋อเป็นน้ำเต้าเต็มเป็นน้ำเต้าจากคุณแม่คุณแม่ให้มา from mama อ่า from mama เนี่ยเราก็เหมือนกันครับก็คือพระพรหมก็คือพ่อแม่ของลูกนั่นเองก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามิฉะนั้นพลังพลังงานของที่เรามีความเชื่อและมีความศรัทธาตรงนี้เนี่ยผมว่าอ่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ ถ้าเราศรัทธาครับ
เป็นงานดีมากนะครับ และเป็นวันดีด้วยนะครับ เป็นวันที่ห้าเสาร์ห้าด้วยครับ งานนี้มีเกจิมาหลายหลายรูปเลยครับ แล้วก็ มวลสารต่างๆ นี่คือสุดยอดมากๆ เพราะว่าโทนี่จาเขาตั้งใจมากครับ ผมรู้ว่าแกแกไปนิมนต์ ทุกๆท่านมาด้วยตัวเองนะครับ ตัวผมเองยังไม่รู้จะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่สวยงามมากใหญ่ใหญ่มากเลยครับ โทนี่เขามีความตั้งใจมาก เพราะอย่างที่ทราบคือโทนี่เขาตั้งใจที่จะ ไปสร้างวัดไปสร้างโรงเรียนนะครับ เขาตั้งใจมานี่ มา หลายเดือนแล้วครับเกือบครึ่งปีแล้วมั้งครับ ก็รู้ว่าเขา ตั้งใจทำงานนี้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่างานที่จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับนี่แค่เป็นพิธีเช้านะครับเป็นพิธีบวงสรวงแล้วก็เป็นการเททองหล่อพระแต่ว่ายังไม่มีพิธีปลุกเสกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเริ่มเข้าพิธีปลุกเสกครับ รุ่นพรพระพรหมนะครับหนึ่งหกแปดของคุณโทนี่จาก็มาร่วมบุญด้วยกันมาร่วมบุญด้วยกันนะครับก็โอ้ตอนนี้มีหลายคนสนใจมากนะครับนี่ก็เราจะตั้งทีมบอลพรพระพรหมหนึ่งหกแปด ก็ก็ฝากด้วยนะครับใครอยากมาร่วมบุญก็เชิญนะครับ ฝาก
ครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว